สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับเกม Hayami-Chan แต่ก่อนอื่น ขอบคุณ fan art จากน้องแอร์ทีด้วยนะจ๊ะ น่ารักมากๆเลย และอีกอันจากของช่องเมดูซัส คือเท่ คือดี คือชอบ ทั้งสองเลย ชอบทั้งสองเลย รักมาก จุ๊บจุ๊บ
I'm 20 years old and I still live with my parents.
ฉันอายุ 20 ปี และฉันก็ ยังอยู่กับพ่อแม่ฉัน
I wish I had my own place, but
ฉันหวังว่าฉันจะ มีที่ของฉันนะแต่ว่า
what can you do when no one will hire you?
ทำ ไงได้ในเมื่อไม่มี
And I can't move out if I don't have a job.
ใครจ้างเธอ
But hey,
ยังออกไปไหนไม่ได้ นะ ถ้า เธอยังหางานไม่ได้
my parents are out and
แต่ว่า
I have the whole place for myself.
ตอนนี้พ่อแม่ ฉันไม่อยู่แล้ว
They'll be back in a week.
ตอนนี้ที่เป็นของฉันคนเดียวแล้ว
They're visiting my grandparents.
เขาไปหาพ่อเอ้ยไปหาปู่กับย่า
It will be nice to
น่ะเดี๋ยวก็คง
be alone for a while.
ไปอาทิตย์หนึ่ง มันก็ดีนะที่ได้อยู่คนเดียวมาสักพัก เหมือนมึงรู้ว่ากูอยู่ในสถานะไหนอะอีเกม อีห่า อีเวน อะไรเนี่ย เป็นโชว์ใหม่ที่เพิ่มมางั้นเหรอ ดูเหมือนกับว่ามันน่าจะสนุกนะ Hayami-Chan ครบจบทุกตอน อ่ะ ดาวน์โหลด เจ๋ง อย่างน้อยฉันก็มีอะไรที่จะฆ่าเวลาแล้วล่ะนะ ตอนที่ก่อนที่พ่อแม่ฉันจะกลับมาถึงบ้าน ฉันเสียบ USB แล้วเอาไปต่อกับทีวีดีกว่า ไม่ชอบภาพที่มันดูแบบนี้เลยไอ้เหี้ยมันดูเหมือนของจริงเกิน โอเค วิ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 โอ้ยเฮียกูต้องโดน jump scare ตรงนี้แน่ๆปะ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 ห้องครัว อือฮึเดี๋ยวกูหันไปหันมาแป๊บเดียว13 นาฬิกาแล้วเหรอ เร็วเนอะ No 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 เป็นบ้านทั่วไปเลย คงไม่มีอะไรผิดปกติโผล่มาหรอกเนอะเพราะปกติที่ทับปะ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 นี่นั่งปล่อยให้เวลามันลันจนตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วเนี่ยเอ้ยมึงไม่คิดจะมืดหน่อยเหรอนี่ทุ่มแล้วนะน่าอะไรอะแมวอะ <laughs> นี่คือวิธีที่วิดีโอเกม work นะจ๊ะ ถ้า2 ทุ่มเมื่อไหร่ ทันที อดระแวงไอ้ตรงนี้ไม่ได้อะ ลงเตียงนอนไม่ได้อีก โอเค ขอฉันเช็คข้อความก่อนจะนอนแล้วกัน เฮ้เพื่อนฉันเจออนิเมะเรื่องใหม่ อนิเมะเรื่องอะไรอะ Hayami-Chan อันที่ว่ามัน เฮี้ยนมันอาถรรพ์นะเหรอ โล อะไรวะ อะไรนะ ใช่เขาบอกกันว่ามีคนตายหลังจากที่ดูโชว์นั้นอะ หรืออะไรประมาณนั้นแหละ มึงกูดูทั้งวันเลยนะ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ กูกลับไปนอนละฝันดี โอเคฝันดี ฉันควรจะนอน วันที่สอง เกมนี้มันน่าเบื่อตรงที่เราต้องรันเวลาแล้วแบบรอให้เวลามันผ่านไป ระหว่างวันมันไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่ เป็นเกมที่นั่งรอนานเหลือเกิน มาดูปรากฏการณ์ท้องฟ้าเปลี่ยนสี กูมาดูปรากฏการณ์ท้องฟ้ากูเจออะไรเนี่ย ฮัลโหล น้องเดินลอยจัง แล้วก็คือวาร์ปเลย โอเค นอนเลยดีกว่า นั่นใครนะ Hayami-Chan เหรอ เฮ้ยเพื่อนฉันคิดว่าฉันเจอ Hayami-Chan นะ เฮ้อ มึงกูพูดจริงๆ กูเจอเธอตรงริมหน้าต่าง แน่ใจนะว่าไม่ใช่ผู้หญิงที่หน้าคล้ายๆ ไม่แน่เธออาจจะแค่หน้าคล้ายเหมือนกัน หรือไม่แน่นายอาจจะแบบต้องสาปโอ้ กูไม่ได้โดนสาป โทษที กูไปนอนละ กูเหนื่อย The fuck is it กดเดินได้ด้วย โหเป็นฝันไหลที่เฮี้ยมาก ฝันอย่างงี้ ไอ้เหี้ยฝันอย่างงี้อย่าฝันเลย เหี้ยมาก ช่วยด้วยครับ ฝันบ้าอะไรนะ ทำไมฉันไปติดอยู่ในที่แบบนั้น ไม่รู้ฮะ อย่างน้อย เหมือนกับว่าฉันมันจะเดินไปที่ไหนสักแห่งแต่ที่ไหนกันล่ะ ฉันไม่ได้มีฝันร้ายมาตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กอะนะไม่แน่ถามแม่ ให้เอาที่ดักจับความฝันไว้ดีกว่าไอ้กลมๆอะ ฮิฮิ บุ้ง เป็นอะไรที่น่ากลัวเหมือนกันนะไอ้เหี้ยฝันอะไรแบบนั้น ทำไมน้องลอยออกมา ก่อนนะเผื่อไว้ก่อน ปะปะปะดาปะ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  นั่งรอวงไปค่ะ เออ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 อะไรเอ่ย เออไอ้เหี้ยอยู่ก็ช็อต ใดๆก็คือจะ งอนเลย ก่อนที่ฉันจะกลับเข้าเตียงฉันพยายามที่จะ เปิดคอมพิวเตอร์แต่ว่ามันไม่ยอมเปิด ฉันดูที่โทรศัพท์มันก็ไม่ติดเหมือนกัน แล้วจากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงในอพาร์ตเมนต์ ไว้ตายแล้ว Hayami-Chan ตายซะ คุณหลับตาแล้วก็จิ้มมีดเข้าไปที่ Hayami-จัง คุณ ได้ยินกับเสียงที่คุ้นหู นั่นแม่ ไอเฮียกูแทงแม่กู นั่นแม่ของคุณ คุณเปิดตาขึ้นมาแล้วก็พบว่าเธอ ถูกแทงด้วย ถูกแทงที่อก พวกเขากลับมา เร็วกว่าที่คุณจะคาดหวังไว้ คุณทำมีดร่วงหล่น แม่ของคุณล้มลงไปที่พื้น พยายามที่จะหาอากาศหายใจ พ่อของคุณอยู่ในอาการแพนิคที่แบบทำตัวไม่ถูก พยายามจะรับแม่ที่ล้มอยู่ คุณยืนแข็งทื่ออยู่อย่างนั้น ดูเข้าไปในมือของคุณ และอยากจะรู้ว่าคุณทำอะไรลงไป ตำรวจได้โผล่เข้ามา หลังจากที่เขาได้ฟังเรื่องราวของคุณ เขาพาคุณไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลอะไรวะ โรงพยาบาลจิตเวช โอเค แล้วถ้าเกิดเราเลือกที่จะไม่แทงล่ะ เดี๋ยวขอลองอีกที ถ้าเราเลือกที่จะไม่แทง มันจะจบยังไง กว่าคุณจะรอให้ทีวีช็อตนานเหลือเกิน ไปค่ะ นอนสิลูก ตอนที่คุณเดินอยู่ในห้องของคุณ คุณได้ยินเสียงอะไรสักอย่างในอพาร์ตเมนต์ เหมือนเดิม ดีจ้ะ Hayami-Chan อ่ะ เราจะไม่ทำอะไร โตะใจ ไงต่อเอ่ย หลายอาทิตย์ผ่านไป ตอนที่พ่อแม่ของคุณได้เปิดประตู เขาเรียกคุณนะ แต่เขาไม่ได้ เสียงตอบรับ เขาเดินมาที่เตียงนอนของคุณ คุณยืน แข็งทื่อพร้อมกับสีหน้าที่แบบตัวซีด เหมือนกับหุ่นที่แข็ง พวกเขาเรียกเข้ามาถาม แล้วก็พาคุณไปที่ห้องนั่งเล่น บนทีวีนะยังมีอนิเมะเรื่อง Hayami-Chan กำลังฉายอยู่ พวกเขาเองก็ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน เขาแข็งทื่ออยู่สักพักหนึ่งแล้วก็หันหน้าจอไป เดี๋ยวนะ พวกเขาแข็งทื่ออยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ไปหันไปดูที่หน้าจอ และจากนั้นก็ความกังวลของพวกเขาก็หายไป โดยพวกเขายังไม่รู้ว่าพวกเขานั่งอยู่ที่โซฟาแล้วก็เริ่มที่จะดูโชว์ ก็คือเหมือนโดนสะกดจิตเหรอ เป็น ending ที่แปลกๆว่ะ ช่างมาเถอะ งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย